สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมา ปั้นแอเรียลกันเลยนะคะ นี่เลยจะเป็นรูปภาพแอเรียลค่ะ มันจะเป็นกล่องมาแบบนี้ให้เลยนะคะแล้วมันก็จะมีรูปภาพ ให้ ตรงนี้ค่ะก็คือพันเซลแอเรียล นะคะแล้วก็ เจ้าหญิงชมงาม ต่อไปก็คือเจ้าหญิง อะไรนะ คือเจ้าหญิง ที่ มีรองเท้าแก้วค่ะ พูดจำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ ก็จะมีแผ่นให้แบบนี้ก็คือไม่รู้ว่าเขาให้ลองดินน้ำมันหรือเปล่าคะ สีแดง สีดำ สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีม่วงนะคะ อีกต่อไปก็คือสี ขาวนั่นเองขาวนะคะ แอบแกะเป็นนิดนึงแล้วค่ะ มีถุงให้นะคะ ใส่นิด ใส่นี้เลย ปั้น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 นะคะ ถ้าไม่ดีก็ใช้มือนะ ได้ ไม้พายค่ะ ที่ทำแอเรียลนะคะ ก็จะมี10 15 15 10 20 10 10นะคะ นี่เลย ให้ดูเฉยๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย ก็จะแกะ สีขาวกันแล้วนะ